หลงหนุ่มหนักมาก เออ นะครับผม หลายคนคิดว่า เฮ้ย ผม grand opening หรือเปล่านะ ต้องโพสต์ใน status ลงไปนะครับ แต่ต้องบอกว่าเปล่าเลยนะฮะ อันนี้เพราะว่าเป็นแคมเปญของหนังเรื่องนี้นะฮะ ก็คือ Bridget Jones นั่นเองนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนังที่เรียกได้ว่าอยู่ในใจแฟนๆ ผู้ชมมากมายที่ดูหนัง rom-com นะครับผมมาอย่างยาวนานนะฮะ ผมเองเนี่ยดูหนังเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่ภาคแรกเลยนะฮะที่ชื่อว่า Bridget Jones Diary นะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าแบบโอ้โห คือดูตอนเด็กๆก็สนุกสนานตามเรื่องนะฮะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นหนังที่สร้างมาแล้วมีความต่อเนื่องมาถึง สี่ ภาคแล้วอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าตอนที่แบบว่าภาคแรกเนี่ยนักแสดงก็คือยังหน้าตาสดใสยังดูหนุ่มดูสาวใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแม่เลเน่เนี่ยคือแบบว่าริ้วรอยหน้าแก่เหี่ยวย่นนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าชีไม่ดีนะคือชีแบบคลาสสิกมากๆ ก็ยังดูดีดูงามอยู่นะฮะดูเรียกได้ว่าเหมือนเป็นเจ้าป้าเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบเหมือนเป็นคุณแม่นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความเติบโตจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวนักแสดงเองที่อายุแบบค่อยๆ เปลี่ยนผ่าน แต่ว่าตัวละครก็เช่นกันนะฮะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็จะต้องเจอเรื่องราวต่างๆ มากมาย เอาจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ดูภาค สอง หรือภาค สาม นะฮะผมก็เลยแบบว่าอาจจะปะติดปะต่อยังไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้น ตัวละครนี้มันเป็นตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยผมจะจำไม่ค่อยได้หรอกนะฮะก็จะจำได้เฉพาะตัวละครของแม่เลเน่มากกว่านะครับผมแต่ว่าตัวละครอื่นเนี่ยอย่างโคลินเฟิร์สหรือว่าฮิวแกรนเนี่ยนะฮะเราก็จะได้เห็นด้วยเช่นกัน แล้วก็รวมถึงภาคนี้เนี่ยก็จะมีคุณชีเวเทลนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็น <laughs> อีกตัวละครหนึ่งนะฮะที่จะเป็นตัวสำคัญของเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ในเรื่องก็จะมีนักแสดงดังๆอีกหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นจิมบอสเบรนนะฮะเอมมาทอมสันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงอังกฤษนะครับผมที่เราก็มักจะเห็นในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นหนังที่ดูง่ายดูสบายนะฮะในช่วงครึ่งหลังจนไปถึงช่วงท้ายเรื่องเนี่ยนะฮะด้วยความที่ว่าภาคนี้มันบอกว่ามันเป็นภาคปิดจบเนาะนะฮะแล้วก็มันสามารถที่จะเล่าเรื่องออกมาได้อย่างแบบว่างดงามแล้วก็อบอุ่น แล้วก็มีความจริงใจมากๆด้วยนะฮะมันพูดถึงความรักเนาะเพราะว่าภาคนี้มันเกริ่นมาว่าตัวละครที่เป็นสามีของตัวบริดเจ็ตโจนส์เนี่ยนะฮะก็คือเป็นพ่อของเด็กสองคนที่เป็นลูกของบริดเจ็ตโจนส์เนี่ยนะก็คือคุณมาร์คดาร์ซี่นะที่รับบทโดยคอลินเฟิร์สนะครับผมเขาก็เสียชีวิตเนาะคุณบริดเจ็ตโจนส์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเหมือนแม่ม่ายที่เขาต้องเผชิญทุกข์ที่ไม่สามารถที่จะลืม ความหลังได้หรือว่านึกถึงคนรักเก่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบไม่รู้ว่าจะ move on ยังไงในขณะที่ก็ต้องกระเตงเลี้ยงลูกหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะภาคนี้ก็จะเห็นความที่เขาจะต้องแบบเหมือนกับ move on ถึงขั้นไปปัด Tinder เพื่อหาหนุ่มให้หลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> จนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็นแบบ feel แบบความเป็นแบบหลงหนุ่มหนักมากจริง ๆด้วยนะฮะซึ่งน่ารักมากเลยทุกคนเออคือแบบก็จะมีหนุ่มอายุน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่แบบว่ามีความหล่อเหลาเอาการหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเฮ้ยมันใช่รักแท้เปล่านะมันคือความรักหรือมันคือความหลงอ่าเรื่องนี้มันก็จะค่อยๆพูดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยความรักเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เป็นการที่เราแบบว่าถ้าเราจะแบบเออเรารักใครสักคนมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราถึงเวลาเนี่ยเราจะต้องแบบว่าจากลากันไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องลืมเขาเนาะเออแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือการที่ยังมีเขาอยู่ในใจนั่นแหละนะแต่ว่าชีวิตเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยความรักมันก็สอนให้เราได้เห็นหนึ่งอย่างว่า เออ บางครั้งถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักจริง ๆ เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเป็นการแบบวิ่ง เพื่อตามหามันขนาดนั้นก็ได้อะเออบางครั้งความรักมันอาจจะอยู่รอบตัวมันอาจจะเป็นใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำเออนะฮะแล้วนั่นน่ะอาจจะเป็นความรักในแบบที่เราไม่รู้ตัวอ่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการพูดถึงการตกหลุมรักนะฮะที่มีการเปรียบเปรยกับกฎของนิวตันข้อที่สามนะซึ่งเป็นกฎเดียวกันในเรื่อง Interstellar เลยนะทุกคนที่บอกว่าเอ่อการที่แบบว่ามันมีแรงผลักไปข้างหน้าเนาะมันจะต้องมีแรงอีกแรงนึงที่มันแบบว่าเหมือนกับเป็นแรงส่งออกไปเพื่อให้แรงหนึ่งมันไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าใน Interstellar เนี่ยเขาก็ตีความว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันจะเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังเนาะเออแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้พูดในความหมายนั้นซะทีเดียวมันก็จะพูดในเชิงที่ว่าเฮ้ยมันจะมีแรงบางอย่างที่มันจะต้องส่งออกไปแปลว่ามันจะต้องมันมาจากคนอีกคนนึงที่มันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเฮ้ยมันเป็น ความแบบสารภาพรักจากตัวละครหนึ่งที่แบบงดงามมากๆนะต้องไปดูถึงช่วงท้ายเรื่องนะแล้วก็ลูกของคุณเลเน่เนี่ยลูกของบริดเจ็ทโจนเนี่ยนะฮะก็แย่งซีนเป็น เอ็ม วี พี มากๆเลยแล้วก็เอ่อมันจะมีฉากหนึ่งที่เขาจะร้องเพลงแสดงเพลงที่ชื่อว่า I Do Anything ซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากตั้งแต่ตอนที่ผมไปเรียนที่อังกฤษคือพอได้ยินเพลงนี้ออกมานะแล้วมันเป็นเพลงที่แบบมีความหมายมากผมรู้ถึงความหมายอยู่ข้างในนั่นแหละแต่ผมไม่เคยเห็นการแบบถูกแปลซับไทยมาก่อนเลยแล้วพอเราได้แบบได้ฟังแล้วได้เห็นซับในจออะไรเงี้ยนะฮะพร้อมกับตัวฉากที่มันมีความอบอุ่นและเมียดละไมเนี่ยโอ้โหคือมันน้ำตาจะไหลเลยอ่ะเออมันดีงามมากๆมันเห็นถึงความที่แบบว่าเออสิ่งที่ยังคงอยู่ของตัวนางบริดเจ็ทโจนเนาะก็คือลูกของเขาแล้วก็เออความรักที่มันวนเวียนอยู่อะไรเงี้ยมันแบบเออมันมีคนรายล้อมที่เป็นคนที่เขายังรักอยู่อะไรเงี้ยคือมันสวยงามนะฮะสวยงามมากๆจริงรวมถึงนักแสดงอย่างฮิวแกรนอย่างเงี้ยนะฮะที่ก็จะมีบทบาทที่เออก็อยู่กันมาหลายภาคเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นว่าแบบเออเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตของบริดเจ็ทโจนส์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ก็จะมีความแบบเออเหมือนเป็นการ reunion นะฮะแล้วก็จะเป็นการปิดท้ายส่งท้ายว่าเออเรื่องราวของชีวิตของบริดเจ็ทโจนส์นี่เราเห็นมากันหลายภาคเนี่ยนี่คือบทสรุปของพวกเขาละนะฮะเพราะว่าอายุอานามเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะเด็กๆแล้วนะฮะก็ต้องแยกย้ายไปจัดการชีวิตตัวเองเนาะฉะนั้นเนี่ยชีวิตในจอเนี่ยมันก็จะส่งผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะฮะซึ่งเป็นการจบที่งดงามนะฮะแล้วเป็นการจบที่แบบว่าเออเรารู้สึกว่ามัน ทุ้มอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะเออนะครับมีความซาบซึ้งแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของอังกฤษความเป็นคริสต์มาสนะฮะแล้วก็แบบมันจะมีฉากแบบว่า element รายล้อมพวกรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นการกิน hot chocolate หรือว่าการที่จะแบบว่าเออต้องฝ่าหิมะอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็นึกถึงนาเนียบางทีก็นึกถึงลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รู้สึกว่ามันมีความแบบเออมีความอังกฤษอังกฤษอะพูดอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็สนุกสนานดีครับทุกคนก็ยังไงใครที่เป็นแฟนของบริดเจ็ทโจนเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในใจใครหลายคนนะฮะเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังเจ้าแม่ rom-com อีกหนึ่งเรื่องเลยของฮอลลีวูดนะฮะก็โอเคครับผมยังไงก็มีโอกาสไปดูกันนะฮะแล้วใครที่ดูแล้วชอบไหมเนี่ยก็มาเมาท์มอยกันได้นะจ๊ะ